สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลิซ่าฮอตฉุดไม่อยู่ เผยข่าวดีล่าสุดไม่ใช่ใครจะทำได้ง่ายๆ เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK มานานกว่า หก ปี แต่ต้องบอกเลยว่ากระแสความปังความนิยม และทรงอิทธิพลของลิซ่า Blackpink หรือลลิษามโนบาลกลับมาแรงและทวีคูณเพิ่มขึ้นทุกวัน การันตีผลงานต่างๆ มากมาย รวมถึงยอดผู้ติดตาม ไอ จี ที่ตอนนี้พุ่งสูงถึง เก้าสิบสอง ล้าน follower แล้ว ล่าสุดมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีกับลิซ่า Blackpink เมื่อทวิตเตอร์ของ World Music Awards ได้ทวิตข้อความระบุว่าลิซ่าวง Blackpink ได้กลายเป็นศิลปินหญิงคนแรกของโลก ที่มียอดวิวบนแอปพลิเคชัน TikTok ทะลุ หนึ่งแสนล้านวิวจาก แฮชแท็ก ลิซ่าต้องบอกเลยว่าเก่งมากๆ และไม่ใช่ง่ายๆ ที่จะได้รับการยอมรับและทำได้ขนาดนี้ และอีกหนึ่งความประทับใจจากแฟนๆทั่วโลก เมื่อ Blackpink ได้เสิร์ฟความมันในโคเชล่าแรงไม่มีแผ่ว จบลงไปแล้วอย่างสวยงามสำหรับการแสดงของทั้งสี่สาววง Blackpink จีซูเจนนี่โรเซ่และลิซ่า ในเทศกาลดนตรีระดับโลกโคเชล่า สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่สองณ Empire Polo Club อินดิโอแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา งานนี้สาวๆ Blackpink พาเพลงฮิตติดหูแฟนเพลงทั่วโลกมาฝากแฟนๆ มากมาย อาทิ Pink Venom Kill This Love How You Like That ตลอดระยะเวลาโชว์กว่า สอง ชั่วโมงสี่สาวต่างจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ทั้งร้องทั้งเต้นไม่มีแผ่ว สะกดคนดูอยู่หมัดยิ่งใหญ่เกรียงไกรตระการตา สมศักดิ์ศรีศิลปินเคป๊อปวงแรกที่ได้ขึ้น headliner ของงานโคเชล่า สองพันยี่สิบสาม สุดๆ ขณะที่แฟนๆทั่วโลกที่ติดตามอยู่ทางบ้าน ต่างก็พร้อมใจกันติด แฮชแท็ก Blackpink x Coachella และ แฮชแท็ก Pinkchella พุ่งทะยานติดเทรนด์โลกในเวลาอันรวดเร็ว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Amazing Ideas ขอบคุณครับ